วันละ deck ของเราวันนี้ผมกับ deck Link Joker สาย Garnet Star Dragon Garnet Star Dragon เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าในช่วง starter ออกหรือว่า TD ออกเนี่ยมีความเอาไปเล่นกับตัวของ Chaos Breaker Dragon ค่อนข้างมาก เอาที่ตัวของ Garnet Star Dragon ก่อนละกัน ตัวของ Garnet Star เนี่ยจริงๆบอกว่ามีความสามารถเมื่อเข้าสู่ภาวะ Legion ล็อกหน้า 1 หลัง 1 ก็เมื่อโจมตี van บวก 2,000 แค่นั้นเลย เอาจริงๆเนี่ยเทคเดียถ้าถามว่าไปเล่นกับ Chaos มันดีขนาดนั้นเลยไหมต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่เหมือนว่าเขาใส่เผื่อๆกันเอาไว้ก่อนแค่นั้นเองครับเอาจริงๆตัว Infinite Zero ยังถือว่าดีกว่าเพราะว่าสุดท้าย Chaos Break ทับ Infinite Zero มันล็อก 2 ใช่ไหมมันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่ตอนนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าต่อให้ Link Joker Star Vader มันจะลากมาตั้งแต่ซีซั่น3ก็ตาม แต่ตัวหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันไม่ได้มีความสามารถในการช่วยหรือ support ในการล็อกด้านช่อง rear เลย ซึ่งมันจะออกมาตัวแรกในรอบนี้ก็คือตัวของโฟตอนโฟตอนเนี่ยมันเป็น mate ของ Garnet Star ครับและมีความสามารถเมื่อลงช่อง rear guard ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ มันจะทำการล็อกให้ตัวหนึ่งนั่นเอง มันจะมีเป็นตัวแรก ๆ เลยก็ว่าได้ครับที่มีความสามารถล็อกในช่อง rear และล็อกง่าย คือก่อนหน้านี้อาจจะมีนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นความสามารถที่ดีขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ support ให้มันใช้ได้ง่ายขนาดนั้น ส่วนใหญ่เนี่ย skill ล็อกจะอยู่ที่ van เป็นหลักแต่หลายคนอย่างที่บอกเขาอาจจะไปจัดกับตัวของ Chaos Breaker Dragon ซึ่งเอาโฟตอนเนี่ยเป็นหลักเลยแหละที่จะไปใส่ แต่การเนี่ยสตาร์อาจจะดูแบบคิดดูก่อนใส่ดีไหมวะหรือไม่ใส่ดีอะไรประมาณนี้ แต่ก็ใส่เอาไว้ครับเพื่อการ re-deck เผื่อ deck หมดอะไรประมาณนี้ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่ ก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยออกมาแต่ starter ก็มีความพยายามในการเอามาทำหลายๆบิวเพื่อเล่นมันนั่นเอง แต่ต้องยอมรับว่า Link Joker Star Vader ในยุคภาค 3 กับภาค 4 เนี่ยการเล่นมันค่อนข้างทับทางกันหนักพอสมควร